สาม วิธีสังเกตอาการไฟตกพร้อมวิธีแก้ไขก่อนสาย หนึ่ง ไฟฟ้าเปรียบเสมือนน้ำ เมื่อเวลาคุณล้างจาน คุณใช้น้ำยาล้างจานทำความสะอาด แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า ถ้าก๊อกน้ำน้ำแรงตามปกติ ล้างจานก็จะล้างได้ง่าย แต่เมื่อเวลาน้ำอ่อนลง ก็เปรียบเสมือนไฟตก คุณล้างจานก็จะล้างได้ยาก น้ำยาที่ฟอกไว้ก็จะล้างออกลำบาก อันนั้นคือเปรียบเสมือนไฟตกได้ครับ น้ำอ่อนลงเปรียบเสมือนไฟที่อ่อนลง เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์นี้แหละที่เราเรียกว่าไฟตก สอง สังเกตง่ายๆเวลาไฟตกไฟจะกระพริบหรือว่าหรี่ลง หรือพัดลมหมุนช้า หรือแอร์ทำงานได้ไม่เย็นฉ่ำตามปกติ อันนี้เรียกว่าไฟตกครับ ข้อที่ สาม ถ้าเป็นหนักมากเข้า เครื่องใช้ไฟฟ้าก็เสียหายได้ครับ ยกตัวอย่างเช่น ปั๊มเสีย แอร์เสีย พัดลมเสีย หลอดไฟเสีย หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นก็อาจจะเสียตามมาได้ วิธีการแก้ไขล่ะครับ หนึ่ง ใช้สายไฟที่มีขนาดใหญ่ตามมาตรฐานที่การไฟฟ้ากำหนดครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีมิเตอร์ไฟขนาด สิบห้า แอมป์สายไฟจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ครับ สิบ square มิลลิเมตรหรือว่า สิบ ตารางมิลลิเมตร ตามมาตรฐานการไฟฟ้ากำหนดครับ สอง สายไฟที่ลากจากมิเตอร์เข้ามาที่ตู้ main consumption หรือว่าตู้ main ไฟ หรือว่าคัตเอาต์จะต้องมีขนาดเหมาะสมกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดคุณใช้แอร์สายไฟก็ต้องมีขนาดใหญ่ครับ ถ้าเกิดเป็นปลั๊กก็ต้องมีขนาดใหญ่ ลากไปสายไฟก็อาจจะมีขนาดตามปกติ สรุปต้องใช้สายไฟที่มีขนาดเหมาะสมครับ ข้อ สาม ก็เปรียบเสมือนน้ำครับ ถ้าเกิดน้ำอ่อนมากๆ หรือน้ำไหลบ้างไม่ไหลบ้าง วิธีการแก้ไขก็คือ คุณก็ซื้อปั๊มน้ำมาใช้ใช่ไหมครับ ปั๊มน้ำจะทำหน้าที่ในการจ่ายน้ำให้แรงสม่ำเสมอ เปรียบเสมือนไฟครับ ไฟก็มีปั๊มไฟอัตโนมัติเหมือนกัน ก็คือว่าเมื่อไฟตกก็จะมีการปั๊มไฟให้มีแรงดันตามปกติ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ใช้งานได้ตามปกติ แต่ว่าศัพท์ทางเทคนิคของช่างไฟ ปั๊มไฟเราเรียกว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ ต้องอัตโนมัติเหมือนกับปั๊มน้ำเลยครับ และถ้าเกิดเราดูการใช้งานการเลือกซื้อเนี่ยเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า หรือว่าปั๊มไฟที่ดีเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เหมือนปั๊มน้ำเหมือนกัน ปั๊มน้ำที่ดีต้องไม่มีพัดลม เพราะฉะนั้นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าที่ดีก็ต้องไม่มีพัดลมเช่นกัน อันนี้เป็นหลักการง่ายๆครับในการเลือกซื้อแล้วก็สังเกต และวิธีการแก้ปัญหาไฟตกครับ ถ้าชอบติดตามได้ทางรู้โซล่ากับ ดร. Green Energy ครับ